ได้ฤกษ์ได้ยามเกี่ยวข้าวแล้วเด้อจ้าทุกคน มื้อนี้นะคะก็ได้จ้างรถเกี่ยวเพิ่นมาเกี่ยวข้าวให้เนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวราคามันสิลงแล้วนะคะ หลายๆคนถามมาว่าใส่ข้าวอิหยังคือเหลืองไวแท้ บ้านปุ๋ยใส่เป็นข้าวเจ้ากอขอสิบห้าเนาะจ้า มันก็เลยเหลืองไวนะคะ ในช่วงเวลานี้ปุ๋ยก็ยังพอมีเวลาอยู่เนาะค่ะ ก็เลยลองมาขุดมันเบิ่งนะคะ อยากรู้ว่าเพิ่นเป็นหัวบ่เนาะจ้า มันนี่แม่เพิ่นก็ปลูกไว้เนาะจ้า กะว่าประมาณออกพรรษานี่ล่ะจ้า เพิ่นจั่งสิขุดนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ปุ๋ยก็ลองมาขุดเบิ่งก่อนเนาะจ้า อยากกินนะคะ ตอนแรกว่าจะขุดไปไว้ถ้าเฮ็ดของหวานให้พ่อกินเนาะค่ะ แต่ว่าเบิ่งจากลักษณะแล้วมื้อนี้คือสิบ่มีเวลาค่ะ ก็เลยว่าจะเอาไปนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงแลงนี่ล่ะค่ะทุกคน ก็สิได้เวลาเฮ็ดกับข้าวแล้วนะคะ ได้มันมาแล้วก็สิมาล้างทำความสะอาดเนาะจ้า ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ มันก็สิได้ประมาณนี้แหละนะคะทุกคน เนื้อข้างในจะเป็นเนื้อสีส้มนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้า ก็สิประมาณนี้นะคะ ทุ่งนาสีเหลืองทองของเฮานะคะ ก็สิเปลี่ยนเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ก็สิเหลือแต่ตอฟางข้าวเนาะค่ะ ยามมื้อแลงมาลมก็สิพัดวีวีค่ะทุกคน เย็นขนาดเลยนะคะ อากาศดีค่ะ เมนูกับข้าวมื้อนี้ก็สิเฮ็ดเป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะ ก็เนื่องจากว่ารถเกี่ยวข้าวเพิ่นก็มาค่ำคักเนาะค่ะ ประมาณสี่โมงแลงนะคะ จั่งมาฮอดนาปุ๋ยเนาะจ้า ก็เลยบ่ได้เตรียมเมนูอิหยังไว้เป็นพิเศษนะคะ ก็แนมเห็นปลาในบ่อนี่ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยว่าสิเอามาเฮ็ดผัดเผ็ดนะคะทุกคน ตำพริกกระเทียมเอาไปผัดนะคะ ให้หอมเลยเนาะจ้า ใส่พริกแกงลงไปประมาณสองถุงนี่ล่ะจ้า ถุงประมาณถุงละสิบบาทนะคะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสเนาะจ้า เหมือนผัดทั่วไปนะคะ ใส่ผงนัวเนาะจ้า รสดี น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรมนะคะ น้ำปลาเนาะจ้า ผัดโคเล่ให้เข้ากันเลยนะคะ มื้อนี้ปุ๋ยสิเฮ็ดเป็นเมนูผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ ปุ๋ยก็เลยต้องปรุงรสแบบนี้ก่อนเนาะจ้า หลังจากนั้นก็สิเติมน้ำลงไปนะคะ กะว่าท่วมปลาดุกของเฮาพู้นล่ะจ้าพี่น้อง ปุ๋ยก็สิใส่ปลาดุกลงไปทั้งเบิดเจ็ดโตนะคะ ก่อนที่จะใส่ปลาลงไปหม้อจะต้องเดือดเลยเด้อค่ะทุกคน เดือดแบบเดือดพุดๆเลยนะนะจ้า บัดทีนี้เฮาก็สิใส่ปลาลงไปนะคะ บ่ต้องคนนะคะ วางเรียงกันแบบว่าให้มันถูกน้ำเบิดซุโตนะนะจ้าพี่น้อง ชิ้นใดที่มันใหญ่ๆก็เอาไว้ทางใต้เนาะจ้า คือจั่งหัวจั่งซี้นะคะ หลังจากนั้นปุ๋ยก็สิใส่บักเขือลงไปเลยเนาะจ้า บักเขือก็มีบ่หลายนะคะ แล้วก็ใส่กระชายเนาะจ้า กระชายก็ซอยเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ตามด้วยใบมะกรูดจ้า หลังจากนั้นเฮาก็สิปิดฝาหม้อไว้นะคะ รอกระทั่งพี้ล่ะค่ะ บักเขือสุก ปลาสุกนะคะทุกคน นี่ค่ะ เฮาก็สิมาชิมรสเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ ในจังหวะนี้ถ้าขาดเหลืออิหยังรสชาติบ่ทันพอดี เฮาก็สามารถเติมได้เนาะจ้า ชิมรสชาติเบิ่งจ้า ถ้าได้รสชาติตามที่เฮาต้องการแล้วนะคะ อันดับสุดท้ายก็สิใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ถ้าเกิดว่ามีพริกไทยอ่อนเนาะจ้า จะสุดยอดเลยนะคะ เมนูนี้ค่ะ เข้ากันดีคักขนาด ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็คือแบบว่าเฮาก็สิคนแหน่จักหน่อยนึงเนาะจ้า พริกให้เพิ่นแบบว่าทางใต้ขึ้นมาเนาะจ้า ให้ใบกะเพราลงไปข้างล่างเนาะจ้า กลิ่นของเครื่องแกงเฮามันก็จะครบรสขึ้นนะคะทุกคน ส่งกลิ่นหอมเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกของเฮามื้อนี้เนาะจ้า ไก่นี่ก็จะแม่นขันดีคักขนาดเลยนะคะ ตั้งแต่เฮาบ่พากย์เสียงมันก็บ่ขันเด้ ตัดภาพมาอีกมื้อหนึ่งค่ะ มื้ออื่นเช้านะคะ เฮาก็สิเอาข้าวมาขายเนาะจ้า เปียใส่รถกระบะมาขายเองเนาะจ้า บ่ได้จ้างรถเพิ่นขนมานะคะ มาฮอดแปดโมงเช้าเนาะจ้า ข้าวราคา สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์นะคะ ผ่านไปประมาณ สามสิบ นาทีเปลี่ยนราคาใหม่เหลืออยู่ สิบเอ็ด บาทเนาะจ้า คนที่มาฮอดก่อนบอกว่าก่อนหน้านี้เปลี่ยนไปแล้วสองรอบนะคะ ราคาข้าวเนาะจ้า ขายข้าวเสร็จแล้วรอบแรกเนาะจ้า ได้ประมาณตันกว่าๆนะคะ ทุกคน ประมาณตันสามร้อยโลนี่ล่ะจ้า บัดทีนี้กลับมาฮอดนาพอดีเนาะค่ะ รถเกี่ยวข้าวก็กำลังเกี่ยวแล้วพอดีนะคะ กำลังขึ้นเนาะจ้า ก็พอดีเทใส่รถต่อเลยนะคะ แล้วก็สิได้เอาไปขายอีกรอบบ่ายเนาะค่ะ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ข้าวบ่มีราคานะคะ ทุกคน ปีกายก็ยังไคแน่เนาะจ้า ได้กิโลละ สิบสองบาทห้าสิบ ปีนี้พัดแฮงแต่คักกว่าเก่าจ้า ได้กิโลละ สิบเอ็ด บาทนะคะ ก็อยากฮู้คือกันว่าเป็นหยังราคาข้าวจั่งลงคักลงแน่แท้ บัดยามข้าวสารน่ะนะมาขายแพงซ่างมันแท้ ลงทุนก็หลายเนาะจ้า ไสสิค่าไถค่าปั่นค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวเนาะจ้าพี่น้อง เงินที่ขายข้าวมาได้ก็คือบ่เหลือเลยล่ะจ้า